สวัสดีครับ กินกาแฟกัน นั่ง ชมน้ำตก โอ้ย กินกาแฟครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เพิ่มสุขคราฟท์นะครับผม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ ชีวาอยู่ไหนเอ่ย สบายสบายครับวันนี้ ไปดูเมนูอาหารก่อน เครื่องดื่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บ้านสวนเพิ่มสุขคราฟท์นะครับผม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ เป็นกาแฟนะครับ กาแฟน้ำเย็นน้ำหวานน้ำปั่นนะครับผม เมนูชาก็มีนะครับ นี่นะครับ ราคาก็ 40 45 50ครับผม ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ มีเมนูให้เลือกมากมายนะครับ เมนูเย็นๆนะครับ สมูทตี้ผลไม้เพื่อสุขภาพก็มีนะครับ อิตาเลียนโซดา อันนี้เป็นอาหารนะครับ เมนูอาหารข้าวผัด เป็นอาหารตามสั่ง อาหารจานเดียวก็มีนะครับนะ หัวข้ออาหารจานเดียวนะครับนะ น้องชีวาไปไหนเนาะ น้องชีวา น้องชีวา มานี่ คุณลุง FC ถามหาเนี่ย เร็ว <laughs> ล่อน้องชีวามาหาก่อน ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวหมูสับก็มีนะครับ 60 บาทเองนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆร้านนะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของมีปลานะครับนะ ให้อาหารปลาได้นะครับ ถุงละ 10 บาทเองนะครับ เดินดีๆ เดินดีๆ ลูก เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ มาทางนี้เร็ว ตก สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะ น้องชีวามาแล้วค่ะ <laughs> ไปไหนมา
ไปเล่นสนามเด็กเล่นมาค่ะ
ไปเล่นสนามเด็กเล่น บรรยากาศในร้านก็มีนะครับนะ นั่งแบบในร้านก็มีนะครับ แอร์เย็นสบาย
วันนี้
ใช่ไหมมี <laughs> อ๋อ โอเค อ่ะ น้องชีวาไป หาคุณแม่ได้ครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆร้านนะครับนะ พ่อนายดูอาหารก่อน อาหารจานเดียวเยอะมากนะครับ สุกี้ก็มีนะครับ ราดหน้าทะเลผัดซีอิ๊วเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นจานเดียว ข้าวต้มก๋วยจั๊บก็มีนะครับนะ เป็นไฟราย กุ้งทอด พิซซ่าก็มีนะครับ พิซซ่านะ วันนี้เราจะกินพิซซ่ากัน นี่นะครับ มีหลายหน้ามากๆ พิซซ่านะครับ 179 159 บาทนะครับ คือบรรยากาศที่ร้านดีมากๆนะครับ อย่างนี้เลย ดีมาก เมนูยำก็มีนะครับ ยำแซ่บเวอร์ ตำตำก็มีนะครับนะ ตำตำก็มีนะ ตำแซ่บนัว ตำซั่ว ตำปูปลาร้า ตำป่านะครับ ตำข้าวโพด ไข่เค็ม ตำทะเล เยอะมาก เมนู ขอพูดว่าเมนูกับแกล้มเลยก็ได้นะครับ ปีกไก่ทอด คอหมูย่าง กบทอดกระเทียม กุ้งแช่น้ำปลา หมูสะดุ้ง ต้มยำ ต้มแซ่บ กบพ่นไฟ ลาบเป็ด ลาบปลานิลก็มีนะครับ ต้มปลาไหลก็มีนะครับนะ ต้มไก่บ้าน ต้มปลาไหลมีนะครับนะ ก้อยไข่มดแดงนะครับนะ ถ้าถึงฤดูกาลก็น่าจะมีนะครับ เมนูปลา ปลานึ่งมะนาว ปลาลุยสวน กระพงทอดน้ำปลาก็มีนะครับ แกงส้มแปะซะก็มีนะครับ หมูกระทะย่างเนยก็มีนะครับ 299 บาท หมูกระทะไม่พอ มีแจ่วฮ้อนด้วย โอ้โห แจ่วฮ้อนชุดสุดคุ้ม ไป เดี๋ยวจะพาเดิน ไปดูบรรยากาศ รอบๆร้านกันนะครับ บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวพ่อนายกลับกล้องให้ดูนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่ที่ริมน้ำ บรรยากาศดีมาก เสียงน้ำตกตลอดเลย ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นี่บรรยากาศภายในร้านครับ บรรยากาศข้างๆร้านก็จะเป็นทุ่งนานะครับนะ มุมถ่ายรูปอีกหนึ่งรูปนะ น่าจะเดินไปได้ แต่ว่าต้องไปขึ้นสะพานตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินข้ามมานะครับ ไปนั่งตรงนู้นถ่ายรูปน่าจะสวยนะครับ เป็นซุ้มอาหารด้านนู้นก็มีนะครับนะ เดินเข้าไปนะครับ ร่มรื่นนะครับ ให้อาหารปลา อันนี้ขัวเพิ่มสุขคราฟท์นะครับ ไป บรรยากาศดีมากนะครับผม ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่อำเภอมหาชนะชัยของเราจะมีร้านแบบนี้ด้วยนะครับ บันไดให้ขึ้นชั้น 2นะครับ ไปดูไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับ บ้านสวนเพิ่มสุขเมนูแนะนำนะครับ กบพ่นไฟนะครับ ลาบต้มปลาคังนะครับ ตำถาด แจ่วฮ้อนปลาจุ่มนะครับผม โอ้โห บรรยากาศนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับนะ นั่ง แต่ว่าพ่อนายชอบมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะ นี่ชิงช้านั่งถ่ายรูป มุมเด็กๆก็มีนะครับ ชีวา <laughs> นี่ชีวานั่งเล่นนะ นี่มุมสนามเด็กเล่น เล่นดินเล่นทราย รอกับข้าว มุกดารอกับข้าวเหรอ มุมนี้พ่อนายชอบ นิ่น <laughs> มีนกด้วย จิ๊บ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  ดู ดู โอ้โห รถสวยมากครับ รถสวยมากเลยอ่ะ เพิ่มสุขครับ เปิด 8:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่ บรรยากาศหน้าร้านครับ ดูบรรยากาศหน้าร้าน นี่ ทุ่งนา โอ้โห ดูครับบรรยากาศ อันนี้ข้างร้านนะครับนะ ถนนเส้นข้างหน้าร้านนะครับ ดูบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ เพิ่มสุขครับนะครับ ขี่มาแล้วก็จอดรถ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ดูดูโอ้โห เด็กเล่นจะพาเดินไปชมนะครับ อันนี้ตัวอะไรทั้ง <laughs> ไปดูข้างหน้ากันโอ้โว้วโว้วโว้ว <laughs> เนี่ยบรรยากาศเป็นซุ้มๆก็มีนะครับนะ แต่ว่าจะไม่ขอเดินเข้าไปลึกนะครับนะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเขากินข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราอ้อมๆไปก่อนปึ๊บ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 โอ้โห สวัสดีครับ น้องชีวาเล่น Roblox ตอนกี่โมง น้องชีวา ช่วงนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวน้องชีวาเผื่อน้องเดี๋ยวพ่อนายอาจจะให้เล่นนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะประมาณช่วงบ่ายบ่ายสองนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องชีวาเล่นนะครับ นี่ มานั่งกินตรงนี้ ฟังเสียงน้ำตกโอ้มีปลาด้วย <laughs> น้องชีวา ไม่ทันสักครั้งช่วงนี้น้องชีวาไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เดี๋ยว วันนี้น่าจะให้เล่นอยู่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวจะให้น้องชีวาเล่นสักครึ่งชั่วโมง หรือ1 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่ให้เล่น iPad นานนะครับผมไปพาเดินข้ามสะพาน โอ้โห ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากพ่อนายว่า โอ้โห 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 น้องชีวา มีพี่ๆ FC ถามเข้ามาในไลฟ์ว่า น้องชีวาจะเล่น Roblox กี่โมงครับ <laughs> ดูไม่ทันเลยครับ <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะให้เล่นสักครึ่งชั่วโมง ให้เล่นครึ่งชั่วโมงเนาะ โอเค เดี๋ยวจะไลฟ์ตอนประมาณบ่าย 2นะครับ เออ พักสายตาสักครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะให้เล่นนะครับ <laughs> บรรยากาศดีไหมชีวา อากาศดีค่ะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไลฟ์หน้านะ เดี๋ยวไลฟ์นี้พ่อนายก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับนะ เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับ ว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะครับนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ น้องชีวา บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs>